วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องการใช้งาน One Drive สำหรับองค์กรให้กับทุกท่านนะคะ One Drive จะเป็นพื้นที่สำหรับการเก็บข้อมูลที่อยู่บนคลาวด์นะคะ จะสามารถเก็บข้อมูลได้ทั้ง Word Excel PowerPoint ของ Microsoft เอง หรือแม้กระทั่งไฟล์ที่เป็นรูปภาพ ไฟล์ที่เป็นวิดีโอต่างๆนะคะทำให้เราสามารถใช้งานได้จากทุกที่ไม่ว่าจากที่บ้าน ที่ทำงานหรือที่ใดๆก็ตาม สามารถใช้งานผ่านทางมือถือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ ข้อดีอีกอย่างของ One Drive คือเราสามารถแชร์ไฟล์ให้คนอื่นทำงานร่วมกับเราได้ โดยที่เราสามารถกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงไฟล์นั้นๆ ว่าจะให้อ่านอย่างเดียว หรือว่าจะให้แก้ไขร่วมกันได้ด้วย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ One Drive ก็คือการสำรองข้อมูลที่เขาจะทำให้กับเราเป็นอัตโนมัติ มีความปลอดภัยสูงมากๆนะคะ รูปแบบการทำงานของ One Drive นะคะ สามารถทำได้ทั้งบนคลาวด์แล้วก็บนเครื่อง โดยที่มีข้อแม้ว่าบนเครื่องเราจะต้องดาวน์โหลด OneDrive for PC ลงมาในเครื่องของเราซะก่อนนะคะ การเข้าสู่ OneDrive เราก็สามารถเข้าได้ทั้งผ่านทาง Microsoft365.com OneDrive.com หรือ Office.com นะคะ หน้าตาเวลาที่เราเข้ามาที่ Microsoft365.com ก็จะมีตำแหน่งให้เราลงชื่อเข้าใช้ เราก็ลงชื่อเข้าใช้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้ว เราก็มาที่ App Launcher ตรงนี้ หน้าตาของเจ้า App Launcher ก็คือเจ้า 9 จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็หาคำว่า One Drive ค่ะ เมื่อกดเข้าไปได้แล้ว เราก็จะเจอหน้าตาของ One Drive หน้าตาแบบนี้ค่ะ เรื่องของการ Upload File ใน OneDrive นะคะ เราสามารถทำได้หลายวิธี วิธีแรกก็คือมาที่ OneDrive แล้วก็เลือก Upload นะคะ แล้วก็เลือกว่าเป็นไฟล์หรือโฟลเดอร์ แล้วก็เลือก Directory ของเราว่าเราต้องการอัปโหลดตัวไหนนะคะ หรือวิธีที่ง่ายกว่านั้นเราสามารถ drag and drop ได้นะคะ มาที่ไฟล์ที่เราต้องการ ถ้าเป็นโฟลเดอร์ก็เลือกมาทั้งโฟลเดอร์ได้เลย ลากมาแล้วก็วาง นะคะ ตัวไฟล์ใหม่ของเราที่เราลากเข้ามาก็จะมาปรากฏตรงนี้ โดยมี 3 ขีดตรงนี้ให้บอกให้รู้ว่านี่คือไฟล์ใหม่นะคะ หรือเราจะลากพร้อมกันหลายไฟล์ก็ได้หลายโฟลเดอร์ก็ได้นะคะ ลากคลุมมาแล้วก็ drag and drop มา พอปล่อยปุ๊บไฟล์มันก็จะมาเข้าที่ตัว One Drive ของเราค่ะ เรื่องของการลบและการกู้คืนเอกสารนะคะ One Drive สามารถทำการลบไฟล์โฟลเดอร์ออกจาก One Drive ได้หลายวิธี สิ่งแรกคือเราต้องมาเลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะลบ เราสามารถคลิก delete จากด้านบน เลือก delete จาก 3 จุดตรงนี้นะคะ หรือกดเมาส์ขวาแล้วเลือก delete ได้เลยค่ะ เมื่อเรา delete เรียบร้อยแล้ว ไฟล์ที่เรา delete จะถูกเก็บไปไว้ใน Recycle Bin วิธีที่เราจะกู้คืนทำได้โดยการเลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะกู้คืนนะคะ กด Restore จากด้านบนค่ะ กดเมนูลัดด้านข้าง หรือเลือกเมาส์ขวาเพื่อโชว์เมนูลัดขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือก Restore ค่ะ เมื่อเรากด Restore เสร็จแล้ว เรากลับมาดูที่ไฟล์เอกสารของเรา ถ้ายังไม่ปรากฏข้อมูลที่เรา Restore นะคะ ให้กด Refresh 1 ทีค่ะ ตัวเอกสารที่เราลบไปเมื่อสักครู่ก็จะกลับมาปรากฏค่ะ ต่อมานะคะเป็นหัวข้อของการใช้งานร่วมกันก็คือการแชร์ไฟล์และการกำหนดสิทธิ์ค่ะ อย่างแรกในการแชร์ไฟล์หรือโฟลเดอร์นะคะ ให้เรามาที่ My File ก่อนค่ะ เมื่อมาที่ My File เสร็จแล้วเรามาเลือกตำแหน่งของไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะแชร์นะคะ แล้วก็คลิกที่จุด 3 จุดตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเข้ามาที่ Shortcut Menu เมื่อเราเข้ามาที่ Shortcut Menu ได้แล้วค่ะ เลือก Manage Access ค่ะ แล้วก็พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ กดเจ้าคุณที่มีปุ่มบวกตรงนี้ค่ะ แล้วตำแหน่งนี้นะคะ ให้เราใส่ชื่อคนที่เราต้องการจะแชร์ไฟล์ด้วยนะคะ เราสามารถใส่ได้มากกว่า1ท่านโดยใช้เครื่องหมายคอมมาคั่นนะคะ ตรงตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ระบุว่าเราจะกำหนดสิทธิ์ให้เขาใช้ในการแก้ไขหรือจะให้เขาดูได้อย่างเดียว เมื่อเลือกเสร็จแล้ว เราสามารถใส่ข้อมูลที่ต้องการจะบอกเขาว่าเราต้องการให้เขาทำอะไรกับไฟล์นี้ไปนะคะ ใส่บริเวณนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้มาเลือกตรงตำแหน่งนี้ในกรณีที่ไม่ต้องการส่งลิงก์ หรือไม่ได้มีข้อความใดๆตรงนี้ ที่จะแจ้งไปทางผู้รับนะคะ ซึ่งแก้วอยากให้เลือกวิธีนี้เพราะว่าการมีลิงก์บางครั้งถ้าเราไม่ได้ ปิดสิทธิ์ ตัวนี้ค่ะ มันจะทำให้เขาสามารถเข้าไปแก้ไขงานของเราได้ แล้วมันก็จะมีปัญหาได้นะคะ เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วให้เลือก Grant Access ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเรื่องของการตรวจสอบไฟล์ที่ถูกแชร์ อย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่แก้วบอกว่าถ้าเราคลิก Notify ออก มันก็จะไม่มีเมลเข้ามาแจ้งว่า เราได้รับการแชร์ไฟล์นั้น วิธีที่เราจะเช็ค การ แชร์ไฟล์ของบุคคลอื่นมาให้เรา เราสามารถเข้ามาเช็คที่ แท็บแชร์ตรงนี้นะคะ ในแท็บแชร์ตรงนี้จะมีอยู่ 2 หัวข้อก็คือ with you กับ by you เรามาดูกันที่ with you ก่อนนะคะ with you ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของชื่อไฟล์ที่เขาแชร์มาให้กับเรา ส่วนตำแหน่งนี้จะเป็นเรื่องของผู้ที่เป็นเจ้าของไฟล์ที่ทำการแชร์ไฟล์มาให้กับเรา ในตำแหน่งนี้จะเป็นการบอกว่ามีใคร แก้ไขครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นแท็บของ by you by you จะต่างกับ with you นิดนึงค่ะ เขาจะมีแค่ส่วนของเรื่องของการ modify by ก็คือ ใครเป็นผู้แก้ไขไฟล์นี้เป็นคนสุดท้ายนะคะ